สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกนะคะ เรื่องการวางแผนเกษียณด้วยวิธี DCA หรือว่าทยอยลงทุนนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาลองดูข้อมูลจากเอกสารคลิปวิดีโอที่เราได้มากันเกี่ยวกับการทำ DCA ในกองทุนKUSNDQ AA ของกสิกรไทยนะคะ แล้วก็จะมี VOO ซึ่งเป็น ETF ของ Vanguard ที่อิงดัชนี S&P 500 ด้วยค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจแหละค่ะว่า เอ๊ะ ถ้า DCA ในกองทุนพวกนี้เนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงได้บ้าง แล้วเขามีวิธีวิเคราะห์กันยังไง มีอะไรที่แบบแตกต่างกันน่าสนใจบ้างค่ะ เริ่มกันที่กองทุนไทยก่อนเลยไหมคะ KUSNDQ AA ตัวนี้
ได้ครับ
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขามีการจำลองว่าถ้า DCA เดือนละ 1,000 บาท
อืม
ต่อเนื่อง 10 ปีนะคะ ผลตอบแทนเฉลี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆ 230,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าแบบผลตอบแทนไม่ค่อยดี อาจจะอยู่ที่ประมาณ 160,000 บาทค่ะ
ครับผมจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากข้อมูลเนี่ย คือเขาเล่าถึงขั้นตอนการหาข้อมูลกับการวิเคราะห์เลยนะ คือเขาชี้ว่าไอ้ข้อมูลรายวันของกองทุนไทยตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้หาง่าย ๆ เหมือนไปหาใน TradingView หรือ Yahoo Finance นะครับ ต้องแบบว่าไปดาวน์โหลดโดยตรงจากเว็บของบลจกสิกรไทยเองเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับผม แล้วจากนั้นก็ต้องมาใช้สูตร Excel เข้ามาช่วยอีก อย่าง Index กับ Rows อะไรพวกนี้ เพื่อที่จะดึงข้อมูลที่เป็นราคาปิดสิ้นเดือนออกมา จากข้อมูลรายวันทั้งหมดนะครับ เขาประมาณคร่าวๆว่าเดือนหนึ่งก็มีสัก 20 วันทำงาน
ใช่เลยค่ะ พอได้ข้อมูลรายเดือนมาแล้ว แหล่งข้อมูลเขาก็เอาไปใส่ในโปรแกรมจำลอง Excel อันหนึ่ง ชื่อ longruncost.com เพื่อจะดูว่าผลลัพธ์มันเป็นไปได้แบบไหนบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่กราฟเส้นตรงๆนะคะ มันมีการจำลองความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงๆด้วย
ครับ แล้วเขาก็ยังเปรียบเทียบให้เห็นด้วยนะ ว่าผลตอบแทนจำลองของ KUSXNDQA เนี่ยที่ได้ประมาณ 12%ต่อปี มันจะน้อยกว่าตัว QQM ซึ่งเป็น ETF ที่กองทุนนี้เข้าไปลงทุนต่ออีกทีหนึ่ง อันนั้นทำได้ประมาณ 15%ต่อปี
อ๋อ ต่างกันพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งส่วนต่างตรงนี้ก็น่าจะมาจากค่าธรรมเนียมการจัดการของกองทุนไทยเราเนี่ยแหละครับ มันก็เลยย้ำว่า เออ เวลาเราจะวิเคราะห์อะไรพวกเนี้ยต้องใช้ข้อมูลของกองทุนที่เราลงทุนจริง ๆ นะ อ๋อ แล้วก็กองทุนนี้เป็นชนิดสะสมมูลค่า หรือ accumulation นะครับ คือมีปันผลเมื่อไหร่กองทุนก็จะเอาไปลงทุนต่อให้เราเองอัตโนมัติเลย
แต่การที่ต้องไปโหลดข้อมูลเองจากเว็บบลจ แล้วยังต้องมานั่งแปลงข้อมูลด้วย Excel อีก ฟังดูเหมือนจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะ เทียบกับทางเลือกอื่นที่อาจจะหาข้อมูลง่ายกว่า จุดนี้น่าจะเป็นข้อพิจารณาเหมือนกันนะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ คือความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่ก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักกับปัจจัยอื่น อย่างนโยบายลงทุน ค่าธรรมเนียมโดยรวมอะไรแบบนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ลองข้ามไปดูฝั่ง VOO บ้างค่ะ ETF ที่อิง S&P 500
ครับ
หมื่นบาท
ครับผม
แล้วก็กรณีที่แย่สุดก็ดูดีกว่านิดนึงอยู่ที่ 180,000 บาทค่ะ
ใช่ครับ ในข้อมูลเขาก็ชี้ว่าค่าธรรมเนียมของ VOO ที่มันต่ำกว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผลตอบแทนดูดีกว่า แล้วที่ต่างกันชัดๆ เลยคือข้อมูล VOO เนี่ยหาง่ายกว่าเยอะครับ แค่ใช้ ticker VOO เนี่ย Yahoo Finance ก็เจอแล้ว แต่ว่าการจำลองผลตอบแทน VOO เนี่ยต้องไม่ลืมว่าเขาคิดรวมเรื่องที่เราต้องเอาเงินปันผล ที่ได้มาราวๆ 1.22%ต่อปีนะครับหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วนะ เอาไปลงทุนต่อด้วยตัวเองนะครับ มันไม่เหมือน KUSXNDQ ที่กองทุนเขาจัดการให้เรียบร้อย
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้ว คือเราต้องทำเอง แล้วเรื่องภาษีล่ะคะ ตอนเอาเงินกลับไทย ข้อมูลเขาบอกว่าจริง ๆ มันขึ้นอยู่กับฐานภาษีแต่ละคนไม่ได้เป็นอัตราสูงตายตัวเสมอไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เรื่องภาษีนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเลย ต้องดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกความซับซ้อนหนึ่งเหมือนกันนะ ของการลงทุนต่างประเทศเทียบกับกองทุนไทย
แล้วผลตอบแทน VOO ที่ดูดีกว่านิดหน่อยเนี่ยค่ะ พอรวมกับความยุ่งยากเรื่องต้องจัดการปันผลเอง กับเรื่องภาษีที่อาจจะต้องเคลียร์ตอนเอาเงินกลับมา มันจะยังคุ้มค่ากว่าสำหรับทุกคนไหมคะ อันนี้น่าคิดเหมือนกัน
นั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับ อาจจะไม่คุ้มสำหรับทุกคนก็ได้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่ากัน บางคนอาจจะเน้นสะดวก บางคนอาจจะยอมซับซ้อนหน่อยเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่อาจจะสูงขึ้นนิดนึง กับค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่า มีอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจจากข้อมูลเรื่อง VOO คือ เขามีการเปรียบเทียบความเสี่ยงระหว่าง DCA กับการลงทุนแบบตุ้มเดียวเงินก้อนเดียว
อ๋อค่ะ
เขาใช้เครื่องมือ Stock Analysis ใน Excel Package เดียวกันนั่นแหละครับ วิเคราะห์จากข้อมูลย้อนหลังของ VOO ประมาณ 13 ปี พบว่าถ้าเราลงทุนเงินก้อนใหญ่ผิดจังหวะ เช่นดันไปเข้าตอนตลาดแพงๆเลยอ่ะ อาจจะต้องรอนานถึง 3 ปีกว่าพอร์ตจะกลับมาเท่าทุนเดิม
โห 3 ปีนี่ก็นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าดูข้อมูลดัชนี S&P 500 ที่มันยาวกว่านั้นอีก ย้อนไป 20 ปีเนี่ย อาจจะใช้เวลานานถึง 13 ถึง 14 ปีเลยนะครับ ในการที่จะฟื้นตัวถ้าไปลงทุนผิดจังหวะตอนตลาดพีคสุดๆ จริง
โห 10 กว่าปีเลยเหรอคะ
ๆ ครับ เรื่องนี้มันก็เลยยิ่งตอกย้ำว่า การดู valuation หรือดูว่าตลาดมันถูกหรือแพงอย่างพวก PE ratio อะไรพวกเนี้ยก่อนตัดสินใจลงเงินก้อนใหญ่เนี่ย มันสำคัญมาก
จริงด้วยค่ะ ก่อนจะสรุปนะคะ มีตัวอย่างจำลองการเกษียณที่น่าสนใจจากข้อมูล K USXNDQ ค่ะ เขาลองจำลองว่าถ้าเริ่มลงทุน1,000 บาทต่อเดือน ตั้งแต่อายุ 40 นะคะ ไปจนถึงอายุ 55 ปี แล้วก็ปล่อยเงินทิ้งไว้เลยให้มันทำงานต่อ ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีก 10 ปี พออายุ 65 ก็ค่อยเริ่มถอนเงินออกมาใช้ เดือนละ 15,000 บาท ไปจนถึงอายุ 15
ครับผลจำลองจากข้อมูลในอดีตนะครับ ต้องย้ำว่าในอดีต มันน่าทึ่งมากนะครับ คือแสดงอัตราความสำเร็จว่ามีเงินพอใช้ตามแผนเนี่ยสูงถึง 95%เลยทีเดียว
สูงมากจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนที่บอกเลยนะคะว่านี่มันมาจากข้อมูลในอดีตล้วนๆ แล้วก็ยังไม่ได้เอาเรื่องเงินเฟ้อมาคิดด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วเงิน 15,000 บาทในอีก 25 ปีข้างหน้าเนี่ย มูลค่ามันคงลดลงไปเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นแค่ภาพฉายจากอดีต ไม่ใช่การการันตีอนาคต แล้วก็ต้องคิดเรื่องเงินเฟ้อเสมอเลยเวลาวางแผนยาวๆแบบนี้
ค่ะ สรุปแล้วการคุยเจาะลึกข้อมูลวันนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพว่า DCA เนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะสำหรับการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวเพื่อเกษียณ การจำลองมันก็ช่วยให้เห็นภาพผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ ทั้ง KUSXNDQ แล้วก็ VOO ต่างก็มีข้อดี ข้อเสีย มีเรื่องที่ต้องพิจารณาต่างกันไป
การหาข้อมูลกองทุนไทยบางกองเนี่ยอาจจะต้องลงแรงหน่อย ไปโหลดโดยตรงจากเว็บบลจ 2. สูตร Excel นี่มีประโยชน์มากนะ ในการช่วยจัดการข้อมูล แปลงข้อมูล เพื่อเอามาวิเคราะห์ต่อได้ 3. โปรแกรมจำลองผลตอบแทน มันช่วยให้เราเห็นภาพการลงทุน DCA ชัดขึ้น วางแผนเกษียณได้ดีขึ้น 4. ปัจจัยอย่างค่าธรรมเนียมหรือวิธีจัดการเงินปันผลว่ากองทุนทำให้หรือเราต้องทำเองเนี่ย มันก็มีผลต่อผลตอบแทนสุดท้ายไม่น้อยเลย แล้วก็สุดท้ายการลงทุนใน ETF ต่างประเทศอย่าง VOO เนี่ย ข้อดีก็มีเรื่องค่าธรรมเนียม เรื่องหาข้อมูลง่าย แต่ก็ต้องดูเรื่องจัดการปันผลเองกับเรื่องภาษีที่ซับซ้อนกว่าด้วย
ค่ะ การสำรวจข้อมูลครั้งนี้ก็ชี้ให้เห็นเครื่องมือ แนวทางในการประเมินการออมเพื่อเกษียณผ่านกองทุนอย่าง KUSXNDQ แล้วก็ VOO ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ โดยเน้นว่าต้องใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง เข้าใจเรื่องค่าธรรมเนียม แล้วก็กลยุทธ์เกี่ยวกับเงินปันผลด้วย สุดท้ายนี้มีข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจค่ะ คือในเมื่อการจำลองที่เราดูกันวันนี้เนี่ยมันอิงกับผลงานในอดีต แล้วก็โครงสร้างค่าธรรมเนียมปัจจุบัน แล้วถ้าในอนาคตล่ะคะ ถ้าสภาวะตลาดมันเปลี่ยนไปหรือค่าธรรมเนียมกองทุนมีการปรับเปลี่ยน หรือมีกฎหมายภาษีใหม่ออกมา ปัจจัยพวกนี้มันจะส่งผลกระทบต่อแผนการลงทุนระยะยาว ที่เราคาดการไว้มากน้อยแค่ไหน น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ